สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้พี่แปมจะมาแชร์ประสบการณ์การทำใบขับขี่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ไปดูกันค่ะว่าเราต้องเตรียมเอกสารอะไรไปบ้าง เอกสารที่ใช้ยื่นพร้อมกับใบสมัครขอทำใบขับขี่รถยนต์ที่รัฐเท็กซัสมีด้วยกัน 5 อย่างค่ะ อย่างแรกก็คือเอกสารที่แสดงว่าเราอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาอย่างถูกกฎหมาย 2 ก็คือเอกสารที่พิสูจน์ว่าเรามีที่อยู่เป็นหลักแหล่งชัดเจน 3 ก็คือเอกสารพิสูจน์ตัวตนค่ะก็คือเอกสารที่มีภาพถ่ายของเราแล้วก็มีชื่อแล้วก็วันเดือนปีเกิดอยู่บนนั้นนะคะ 4 ก็คือบัตรประกันสังคมหรือว่า Social Security Card 5 ก็คือใบรับรองผ่านการฝึกอบรมและก็สอบข้อเขียนเกี่ยวกับกฎจราจรและเครื่องหมายจราจรค่ะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือเอกสารที่แสดงว่าเราสามารถอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาได้อย่างถูกกฎหมาย พี่แปมใช้ Employment Authorization card ค่ะ ส่วนที่ 2 ก็คือหลักฐานที่แสดงว่าเรามีถิ่นที่อยู่เป็นหลักแหล่งที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ พี่แปมใช้จดหมายจากธนาคารแล้วก็จดหมายจาก USCIS ค่ะ ส่วนที่ 3 ก็คือเอกสารยืนยันตัวตนนะคะ พี่แปมใช้บัตร Employment Authorization card ค่ะ ส่วนที่ 4 ก็คือ Social Security Card นะคะ เพราะว่าเราจะต้องใช้ Social Security Number เพื่อที่จะกรอกลงไปในใบสมัคร 5 ก็คือเอกสารใบรับรองการฝึกอบรมและผ่านการสอบข้อเขียนเกี่ยวกับกฎจราจรและก็เครื่องหมายจราจรค่ะ แต่ว่าหลักสูตรอบรมเนี่ยเราจะต้องผ่าน 2 หลักสูตรนะคะ อีกหลักสูตรหนึ่งก็คือหลักสูตรขับขี่ปลอดภัย หรือว่า Impact Texas Young Driver ค่ะ
ตอนที่พี่แปมเตรียมตัวเพื่อที่จะไปทำใบขับขี่ค่ะ พี่แปมเข้าไปหาข้อมูลในเว็บไซต์ของ Texas Department of Public Safety หรือว่า DPS ค่ะ หน่วยงานนี้เขาจะทำหน้าที่ในการออกใบขับขี่ แล้วก็บัตรประชาชนให้กับผู้ที่อาศัยอยู่ในรัฐเท็กซัสค่ะ และเข้าไปดาวน์โหลด Texas Driver Handbook มาอ่านนะคะ เพื่อที่จะเตรียมตัวสอบข้อเขียนค่ะ ในนี้จะมีทั้งหมด 14 บท เป็นข้อมูลเกี่ยวกับกฎจราจรและเครื่องหมายจราจร แล้วก็ข้อมูลอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับการทำใบขับขี่ค่ะ ในเว็บไซต์เขาก็จะบอกทั้งหมดนะคะว่าเราต้องเตรียมเอกสารอะไรเพื่อประกอบการยื่นขอสมัครสอบใบขับขี่นะคะ รวมทั้งหลักสูตรการฝึกอบรมที่เราจะต้องผ่าน 2 หลักสูตรนะคะ สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้เลย ต่อไปเรามาดูกันที่ใบสมัครดีกว่าค่ะ พี่แปมแนะนำให้ทุกคนนะคะ ดาวน์โหลดใบสมัครแล้วก็กรอกไปจากที่บ้านเลย เราจะได้มีเวลาตรวจทานข้อมูลนะคะ แล้วก็ไปเซ็นต่อหน้าเจ้าหน้าที่ค่ะ ไปดูค่าธรรมเนียมกันนิดนึงค่ะ สำหรับค่าธรรมเนียมในการทำใบขับขี่รถประเภทต่างๆนะคะ เราก็สามารถเข้ามาหาข้อมูลได้จากในเว็บไซต์ของ DPS นี่เป็นเว็บไซต์ของโรงเรียนที่พี่แปมเข้าไปฝึกอบรมหลักสูตร 6 ชั่วโมง แล้วก็สอบข้อเขียนก่อนที่จะไปสอบขับนะคะ พี่แปมอบรมหลักสูตร Texas Adult Driver Education with DPS Test ค่ะ หลังจากที่เราดูคลิปวิดีโอความยาว 6 ชั่วโมงจบแล้วนะคะ แล้วก็สอบข้อเขียนผ่าน 70% แล้วเนี่ย เขาก็จะส่งใบรับรองไปให้เราทางอีเมลนะคะ เราก็ใช้ใบรับรองตัวนี้ไปแนบใบสมัครเพื่อสอบขับค่ะ
เมื่อเอกสารพร้อมนะคะ ก็เข้าไปนัดสอบขับกับ DPS ที่ใกล้บ้านหรือว่าที่เราสะดวกนะคะ ในวันนัดอย่าลืมเอาเอกสารประกันรถยนต์ที่ยังไม่หมดอายุไปด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะต้องใช้ตอนที่เราสอบขับค่ะ เมื่อไปถึงขนส่งนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือ ยื่นเอกสารให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบ แล้วก็ไปวัดสายตา ถ่ายรูปชำระค่าธรรมเนียม แล้วก็เอารถไปจอดไว้ในจุดที่เจ้าหน้าที่เขากำหนดนะคะ เพื่อที่จะตรวจสอบสภาพทั่วไปของรถนะคะ ไฟหน้าไฟท้ายไฟเบรกนะคะ หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตรวจสอบสภาพทั่วไปของรถเราแล้วเนี่ย เจ้าหน้าที่เขาก็จะนั่งไปกับเรานะคะ ท่าแรกที่จะต้องสอบนะคะ ก็คือจอดเทียบฟุตบาทนะคะ อันนี้เป็นท่าบังคับ <laughs> ท่าที่2ก็คือถอยหลังนะคะ เจ้าหน้าที่เขาก็จะนั่งรถไปกับเรา แล้วเขาก็จะบอกถอยถอยถอยพ่อพ่อจอด แล้วเขาก็จะลงไปดูว่าโอเคใช้ได้ ไปต่อ ก็จะขับออกถนนใหญ่แล้วค่ะ คราวนี้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวายูเทิร์นอะไรก็ว่ากันไปนะคะ ใช้เวลาประมาณ 20 นาที แล้วก็ขับกลับมาที่ขนส่ง แล้วเขาก็จะบอกเราว่าเธอสอบผ่าน <laughs> หรือว่าสอบไม่ผ่านนะคะ ของพี่แปมเนี่ยกลับมาถึงเจ้าหน้าที่ก็จะให้เราเซ็นชื่อในใบประเมินนะคะ แล้วเขาก็จะบอกเราว่าตรงนี้เธอต้องปรับปรุงนู่นนี่นั่นนะ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็บอกว่ายินดีด้วยเธอสอบผ่าน แล้วเขาก็จะเข้าไปนำไอ้ใบขับขี่ชั่วคราวอะค่ะ เป็นกระดาษ A4 ที่เขาถ่ายรูปเราไว้ตอนแรกอะค่ะ เอามาให้เรา แล้วก็อีก2อาทิตย์ก็จะได้ใบขับขี่ตัวจริง ก็เขาจะส่งมาให้ที่บ้านนะคะ เนี่ย ก็เท่านี้ นะคะ ไม่ยากแต่ตื่นเต้น <laughs> ขนาดเราขับรถเป็นอยู่แล้วนะคะ พี่แปมขับรถมาหลายปีแล้ว แต่พอมาที่นี่ต้องมาสอบเนี่ย มันก็ต้องมาเรียนกันใหม่นะคะ เพราะว่าบ้านเราชิดซ้ายขับที่นี่ชิดขวานะคะ ก็จะต้อง <laughs> เตรียมซ้อมไปดีๆค่ะ เอาล่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆที่กำลังจะเตรียมตัวสอบใบขับขี่ที่นี่นะคะ ที่สหรัฐอเมริกา แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
Dum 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 ba da dum dum da ba da dum dum ba da dum dum da ba da dum dum dum.